โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมยิงกันนะผมนะเป็นเกมออกแนวเป็นเกมอ่า อ่า Counter Strike นะผมนะซึ่งชื่อเกมนะผมก็ลืมอีกแล้วนะครับไอเกมเชียนี่กูลืมตลอดเลยครับเดี๋ยวไว้ผมอ่าไป search ดูแล้วกันว่าเป็นเกมอะไรกันละกันนะผมแล้วก็เกมนี้นะผมผมเคยอ่าลองเล่นไปแล้วนะครับเวอร์ชั่นของการทดสอบนะผมนะก็ลองเล่นแบบสามสิบคนดูก็สนุกดีจะมีบงมี bug ก็เถอะนะอ๋อใช่อีกเรื่องหนึ่งครับผมเอ่อไปตรงที่ตั้งค่าเนี่ยมันจะมีระบบใหม่เพิ่มเข้ามาซึ่งในโหมดของการทดสอบไม่มีนะครับนั่นก็คือการเลือกภาษาผมนะตอนนี้เลือกภาษานี่คือหลายภาษามากเลยนะผมมากกว่ากี่ภาษาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบภาษากันเลยทีเดียวแล้วก็ อาจะมีเสียงพูดด้วยผมมีตั้งแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนภาษาสเปนโอ้โหเยอะมากผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมลองดูแล้วนะว่าเออไม่ใช่เดี๋ยวผมลองโหลดแล้วนะครับว่ามันดีไหมเออมา ลองเริ่มกันเลยดีกว่านะผมเข้าเกมทันทีเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเรียกให้ตัวละครใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อ่านี่ครับผมหน้าปกตัวละครจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเกมที่โหมดเล่นสามสิบคนนะครับผม อืมโหมดนี้ปะน่าจะโหมดนี้นะครับโอเค ไปกันเลยครับผม อ่าเกมนี้มันคล้ายๆออกแนวเอออันนี้ด้วยนะผมนะ
I'll take care of everything.
อ่ะเรียกเป็นหมอนะผมนะ
All right, sunshine.
อ่า เกมนี้มันจะคล้ายๆเหมือนอ่า Arena Breakout นะผมนะมีโหมดเอาชีวิตรอดแบบว่า อ่าโหมดของคล้ายๆของ Arena Breakout นะผมนะผมเห็นอยู่นะมันมีโหมดนั้นอยู่แต่ผมไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมมาเล่นโหมดของสามสิบคนนะผมนะก็ถ้าจะเอาจริงๆถ้าจะเล่นเกมแนวนี้ผมแนะนำให้ stream หรือไม่ก็ อ่า ยังไงอ่ะ อืมไม่ stream ก็ทำเป็นคลิปก็ได้นะผมนะแต่ว่ามันนานหน่อยนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จมั้งมีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะผมนะ แล้วก็ผมก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ว้าวตอนแรกว้าวนะหลังๆเริ่มไม่ว้าวแล้ว <laughs> มันนัวเนียเกินนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนนะรอบนี้ผมจะให้ทุกคนโฟกัสที่ตัวของเกม ผมให้ทุกคนไปโฟกัสที่บรรยากาศของตัวเกมนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะเพราะฉะนั้นอ่ะไปเสพบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือพี่เคร่างทองนะผมนะเออเงียบปุ๊บคือร่างทองแน่นอนนะครับ มาปุ๊บนี่ก็จะมีปืนแค่ไม่กี่อย่างนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของดาวน์โหลดนะครับเพราะผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆนะผมอาจจะมี
เลือกจุดปล่อยเลือกโอเปอเรเตอร์ของคุณ
มีมีบั๊ก เย้ภาษาไทยอุปกรณ์ของคุณ โอ้โหมีภาษาไทยอย่างนี้สุดยอดแล้วผมมีเปิดไมค์ได้ด้วยนะผมไม่ได้เปิดนะ ผมเปิดแค่ลำโพงลำโพงแค่นี้ครับผมนะโอเค อ่าผมเลือกไปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีมเรามีแท้งสองคนแล้วก็หมอสองคนนะครับ
ใช้ยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ของโอเปอเรเตอร์คุณเพื่อช่วยให้คุณได้เปรียบในการต่อสู้
มา ไปกันเลย ไปนะทุกคน อยู่ไหนปะ ผมต้องเล็งดูดีๆ ไปหนึ่งครับ ผมยังโหลดไม่เสร็จนะ ก็เลยอาจจะมีบางมีบั๊กนิดนึงนะครับ ฮิวเพื่อนกันฮิวเพื่อนกัน
Bite the bullet. You'll be fine.
โอเค ไปครับไปครับ ไปหนึ่งครับ ไปสอง
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
โอเค รู้แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันนึงมันนึงมีตัวนึงอยู่ตัวนึงข้างบน โอเค ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับไปหนึ่งครับ โอเคทางนี้มี ทางนี้ตาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
สำเร็จในการยึดเป้าหมายอัลฟา
โอ๊ยแหลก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  โอเค ไปหนึ่งครับไปหนึ่ง เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยไปก่อนโอเค โอเค
Stay calm and be decisive.
ปึ๊บ โอเค โอ้ยโอ้ยข้างข้างเข้าข้างเข้าโอ้ยแหลกเลยแหลกเลยแหลกเลยโอ้ยแหลกเลย
Smoke screen cover!
ผมแหลกเลยทุกคนผมแหลกเลย โอเคกระสุนหมด เสกโอเค เอากระสุนในนี้โอเคไปแล้วทุกคน ฮิวเลือดฮิวเลือดโอเค
Hold on!
โอ้ยแหลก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  ขออภัยทุกคนนะผมแหลกครับ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเพื่อน มีมีคนฮิวต้องมีคนฮิวต้องสองคนครับ โดนโอ้ยปืนดีดเว้ย โอเค โอเค
Smoke barrage ready.
ฐานที่สองครับ
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมาย Bravo One
มันสไลด์ได้ปะเนี่ย มันสไลด์ไม่ได้ แป๊บนึงครับตอนนี้คือแหลกมากครับแป๊บนึง คนยังไม่เจอนะครับเจอบอทอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว มันแหลกมากครับโอ้ย แหลกเกินนะครับ มันยังโหลดแมปไม่เสร็จครับผมเลยแหลกนะครับผมนะ ขออภัยครับผม โอเค
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมาย
ไปหนึ่ง
Bravo One
รู้แล้วรู้แล้วโอ้ยกูก็โดนกูก็โดน กูเลือดกันทีเลือด โอเค ปึ๊บ
Smoke screen release!
ไปไปไป ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ย ขึ้นนี่ขึ้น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 
ป้องกันเป้าหมายบราโววัน
โอ้ยแหลกมาก แหลกมากแหลกมากแหลกมาก โอ้ยโคตรแหลกแล้วไปนึงนะ
จู่โจมเป้าหมายบราโววัน
ฮิวด้วยกันฮิวด้วยกัน เติมกระสุนเติมกระสุน ฮิวเลือดสิวะเร็วๆ โอเค โอเคฮิวฮิวฮิวให้เพื่อนเราครับ
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโวทู
ฮิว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  โอเค ฮิวเพื่อนครับฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน แม่งอยู่ข้างบน โอเคสวย เติมได้ก่อน โอเคกลางอาณาเขตไป
การอยู่ในเขตวิธีเดียวที่จะยึดเขตได้ประเมินสถานการณ์และกำจัดศัตรูในระหว่างเข้ายึด
อุ้ยมาสิแม่มึงมาสิแม่มึงชิมะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยหิวเลือดหิวเลือดโอเคโอเค เติมส่วน อือแม่งเลย ปึ๊บ กำลังยึดอยู่กำลังยึดอยู่ ยึดอยู่ยึดอยู่ บีสอง บีสอง บีสองได้แล้ว บีสองได้แล้ว
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโวทู
โอ้ยแหลกมากครับ โอ้ ไหนวะ อาจจะมึนมึนหัวนิดนึงครับผมเพิ่งโหลดนะครับ
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
มันเลยแหลกนิดนึง ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ๊ย ไปหนึ่งไปหนึ่ง มึงไม่เห็นกูใช่ไหมล่ะเฮ้ยไม่เห็นก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ดิ โอ้ย ต้องต้องให้เพื่อนชุบนะครับ เฮียมีเฮียมี โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Medic! I need help!
โอ้เพื่อนโอ้เพื่อน
ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
Oi! Need a hand!
ไม่เฮ้ย ต้องยอมหรอวะโอ้ยอมก็ยอมวะ ยอม ไม่มีทางเลือกครับไม่มีทางเลือกต้องยอมต้องยอม มาเยอะไปมาเยอะไป
เลือกโอเปอเรเตอร์ของตรวจสอบอุปกรณ์และเลือกโอเปอเรเตอร์ของคุณ
โอเคเราเกิดตรงใกล้ๆแล้ว เกิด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 ใกล้ๆเลย ไว้แหลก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  ขออภัยครับแหลกมากครับ
ฝ่ายบุกจะต้องยึดเขตให้ได้โดยมีกองหนุนและกำลังพลจำกัด
แหลกโว้ยแหลกเว้ย กูจะได้เป็นแหลกๆนี่แหละมา กูบอกเลยการแหลกก็ไม่ทำให้กูหมดความสนุกเกมนี้ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
You look better, mate.
อุ้ยอุ้ยโดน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  ฮิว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  ฮิวฮิวฮิวรอเฮียเลย เติมกระสุนก่อน ไม่เย็ดเกือบละเกือบละ
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู
อันแน่ มึงเนียนโอ้ยใช่ไหมโอ้ยคนแน่นอนรู้เลย โอ้ย เพื่อน help me
Need aid!
help me please โหแม่งเยอะมาก มันยึดฐานแล้วเพื่อนมันยึดฐานแล้วโอ้กูยอมตายดีกว่าแม่ง มันยึดฐานแล้วทุกคนอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ยึดฐานแล้ว มันยึดไปแล้วมันยึดไปแล้วรีบเกิดมึงรีบเกิดเลยมึงรีบเกิดเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยกูวางผิดอัน ไอ้สัตว์ไม่เป็นไร ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Take some cover!
เจ็บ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 
ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายบราโวทู
เฮ้ยเฮ้ยหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด
You okay?
แม่งเฮ้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
เฮ้ย แม่งเยอะเกินจะช่วยเพื่อนยังไงได้วะ skill ยังไม่มาเลย เฮ้ยระเบิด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 โอ้ยแม่งเย็ด เกือบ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  แม่งนี่ ไปหนึ่ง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  ไปหนึ่งไอ้เหี้ย บังคับปืนยากมากครับ โอเคไปหนึ่งไปหนึ่งไปสองไปสอง เฮ้ยมึงไม่รีบชาร์จกันมา ไปหนึ่งเมื่อกี้กูเห็นใครใครใกล้จะตายวะ
Healing in progress.
อ๋อมันเป็นอาชีพหมอไอ้เหี้ยกูนึกว่า ไอ้นี่ มามามา
กำลังพลของเรากำลังทำการบุก
เฮ้ยเดี๋ยวผมนี่ก่อน
Do something while it lasts.
จู่โจมเป้า หมายบราโวทู
เดี๋ยวมันยิงกันยิงกันยิงกันมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าผม
Almost killed me.
ฮิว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 
You're lucky to have me.
ฮิว ฮิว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 โอเคสวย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  กูชุบเพื่อนได้เว้ยกูชุบเพื่อนได้เว้ยแป๊บนึง เอากระสุนกันโอเค ไหนวะ
การบุกของเราเพิ่งเริ่มฝ่าแนวป้องกันของศัตรูเข้าไป
ยึดก่อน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 โอเคโอเคโอเคยึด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  คุยอะไรเด็กเหี้ย มองหาแม่มึงอะ ยึดแล้ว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 ฮิวก่อนฮิวก่อนโอเค
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโวทู
กำลังยึดอยู่กำลังยึดอยู่อย่าเพิ่งไปไหนครับต้องยึดก่อนต้องยึดก่อน เราอยู่ในฐานแล้ว โอเคยึดอยู่ยึดอยู่ยึดอยู่ ต้องระวังครับเดี๋ยวมันมีตัวมานะครับ มึงยิงเพื่อนหาแม่งวะไอ้ที่กระสุนแม่งหวิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Our enemy turned this city to ashes.
ฮิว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 
We will restore order.
คุยอะไรดิเหี้ยตายดิควายโอเคยึดเรียบร้อยทุกคนไป เราต้องอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนกัน ไปฝั่งนี้ครับเพื่อนเราจะเป็นสีฟ้าๆผมส่วนที่เหลือก็จะเป็นที่อื่นนะครับไม่ก็บอทนะมันมีแค่สองอย่างนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ข้างหน้าผมมีตัวว่ะ ต้องระวังต้องระวัง โอเคเริ่มจู่โจมไป
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
คน ทางนี้กูมาคนเดียวดิไปนึงไปนึงผมหาทางทางขึ้นอยู่ ฮึบ ฮึบ เจอละไปหนึ่ง เรียบร้อยหัวแตก ฮึบ ฮึบ กูเห็นมึงไอ้เหี้ย โผล่ละโผล่ละ โผล่แล้วเหรอหนุ่มโผล่แล้วเหรอหนุ่ม
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลีวัน
มึงโผล่แล้วเหรอไอ้เหี้ยฮะ อืมทิ้งไป ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ยึดได้เนี่ยยึดได้เนี่ย ปึ๊บ
Get some shade.
ไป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 ยึดได้ยึดได้ยึดได้
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลีวัน
โอเคโอเคโอเคฮิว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  อุ้ย เฮ้ย รักษารักษา ฉีดฉีดฉีด
Doctor is here.
ฉีดต่อเลยฉีดต่อเลย กูฉีดยาวเว้ยกูฉีดยาว กูฉีดยาวกูไปแล้วกูไปแล้ว
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีวัน
โอเคสวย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  ความจริงผมอยากได้ภาษาญี่ปุ่นนะแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีครับเฮ้ย เฮ้ยช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เหลือเป้าหมายเดียว
เดี๋ยวผมฮิวให้ฮิวให้
ใกล้สำเร็จแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนใครยิง เจ็บแม่มันอยู่มันบุกฐานมันแล้ว ไอ้นี่มันฮิวก่อนฮิวก่อน
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
โอเคโอเคโอเค โอ เค
You won't die while I'm around.
สวย อาจจะกระตุกอะไรนิดนึงนะทุกคนนะ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ทุกคน กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไหนวะ แม่งมือนี้ก็เปรี้ยวจริงๆเลย ยึดฐาน ซี สอง
ศัตรูได้ทำการยึดเป้า หมายชาลีวัน
Smoke screen release.
อยู่กันอยู่กัน
You're lucky to have me.
โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มเกิดเกิดน้อยแล้วทุกคนเราได้เปรียบแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตัวฮิวตาย ยึดฐานยึดฐานเอาตัวนี้ยึดเสร็จแล้วนี่ว่ะ
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปยึดฐานตรงนู้นแล้วโอ้ยกูชื่อชาลีเหรอเนี่ย ชาลีก็บินป่ะไอสัตว์คนละชาลีไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้กะว่าจะอยู่เงียบๆเนี่ยแม่งสุดท้ายมันเงียบเลยกู โอ้ มึงเก่งมากไอ้สัตว์ ฮิวกันฮิวกันฮิวกัน
You've looked better, mate.
ฮิวกัน โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เยอะมันต้องกลัว ฮิวกันฮิวกัน โอเค ปึ๊บ ปาไปเลย ระเบิดควันน้ำปาไปเลย เฮ้ยมันยึดฐาน ซี สอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันยึดไปเรายึดฐาน ซี หนึ่งก่อน โอเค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  ผมยึดให้อยู่ผมยึดให้อยู่ ให้ทุกคนไปยิงกันเลย
ศัตรูได้บุกยึดเป้าหมายชาลีทู
โอ้ยแหลกเลยเหรอ โอ้ยแหลกแหลกแหลกครับแหลกเลยเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าจอแหลกนิดนึงครับ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
โอเค ไปไปไปซี สอง ซี สอง
เราได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
เออกำลังไปกำลังไปมึงใจเย็น อ้อมอ้อมฝั่งนู้นกัน โอ้ยเฮ้ยใครจะตายอ่ะ
Feeling better?
เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน
ศัตรูกำลังจู่โจม เป้าหมายชาลีวัน
Bite the bullet, you'll be fine. Laying smoke screen!
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ฝั่งนู้นอย่างเยอะไอ้เหี้ย
พวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง เจ๊ตาย ไม่มีนะ มีมีฝั่งนี้ อยู่ดิเพื่อนกัน
Hold on!
เออมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้ยมันปาแก๊สพิษ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลีทู
โอเค ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ไปสองไปสามอีกชิ้นไม่เฮ้ย มันเยอะเกินนะมันเยอะเกิน เพื่อนหิวได้ปะ
I need help!
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหิวได้ปะ หิวได้นี่คือจบแล้วนะ โอเค
You saved my ass!
โอเค ปึ๊บ ลุกขึ้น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 
Healing in progress!
โอเคโอเคหิวนะหิวนะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม ตรงไหนวะ เอาเพื่อนตายไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่งไม่โดนหัวเลย เติมมาสุดนะ
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีทู
โดนครับโดนครับโดนครับ อยู่ด้วยเพื่อนอยู่ด้วยเพื่อน
You're lucky to have me.
โอเคโอเคสวยสวยสวย โอเคหัวแตกหัวแตกหัวแตก
Bite the bullet. You'll be fine.
เติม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 
Not very much.
แม่งก็ยึดอยู่ที่เดียวเลยนี่ไงเนี่ย
Keep suppressing! Blend in! Hurry up!
โอเค
I'm here for you!
อ้อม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 
Keep suppressing!
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
ซีซีสองปลอดภัยแล้วโอ๊ย นี่หัวแตกไปดิควาย มึงคิดว่ากูเล่นเกมนี้ไม่เป็นไรโง่ อันนี้มีไหม มีคนยึดฐานนี้วะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลีทู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะเหรอโอ้ยค้างค้างค้าง โอเคชนะแล้วโอ้
กำลังพลศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้วเยี่ยมมาก
ก็อย่างที่เห็นครับก็ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหกะว่าจะอยู่เงียบๆเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เงียบเลย โอเคก็ ชนะนะผมนะ โห กูนี่ตึงสุดในในรุ่นจริงๆที่ดีที่สุดนะผมนะ ก็ช่วยชีวิตเพื่อนไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็โอเคใครชอบอ่าเกมนี้หรือวิดีโอนี้ผมอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกด้วยครับผมนะว่าอยากให้ผมเล่นสายอะไรนะครับผมโอเคใครชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันพร้อมกับเสียงแมวเงี้ยวเงี้ยวนะครับ โอ้ยโคตรมันเลยเว้ยไอ้เหี้ย ไป เราไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบก็กดไลค์เยอะๆนี่ได้ quest ได้เลเวล สมัคร ไอ ดี ใหม่เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันเด้อ โคตรมัน